เพราะนั้นในการจัดการกับข้อโต้แย้งพวกนี้เนี่ย ก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของการปิดการชวนของเราเหมือนกันนะครับ อันนี้พวกเราหลังจากคุยผู้มุ่งหวังเนี่ย มักจะเจอข้อโต้แย้งอะไรบ้างครับ อยากทราบเหมือนกันนะครับ ลองเปิดไมค์หรือว่าลองแชทมาได้นะครับ ก็บอกสำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของการ ที่มีข้อโต้แย้งเนี่ยบางคนมีข้อโต้แย้งก็คือบางคนเขาสนใจธุรกิจของเราแล้วนะครับ คือเราต้องพยายามที่จะเปลี่ยนข้อโต้แย้งนะครับเป็นการเปลี่ยนให้เป็นการสนทนานะครับเพื่อ ใช้ความเป็นมิตรสยบในข้อโต้แย้งตรงนั้นนะครับ คืออย่าที่จะ เอาชนะน้ำคำของเขานะครับเพราะฉะนั้นเราชนะน้ำคำเราจะไม่ชนะน้ำใจของเขานะครับ ก็คือพยายามเป็นพวกเดียวกับเขาให้ได้นะครับกรณีที่เขารู้สึกยังไงคิดยังไงเนี่ยเรา ให้ไปนั่งอยู่ในใจเขาให้เป็นพวกกับเขาก่อนนะครับอย่างกรณีที่การที่จะคุยกับคนต่อหน้าคนเนี่ยนะครับ การที่เรานัดพบนะครับ จะเป็นอะไรที่เราสามารถดูได้ทั้งหมดนะว่าผู้หวังเขาคิดยังไงกับเราเวลาคุยบางคนกอดอกนะครับไม่ การที่คนกอดอกคือเขาไม่รับฟังนะครับเริ่มที่จะไม่ค่อยรับฟังเราแล้วนะครับ แต่บางคนเนี่ยเขาโน้มตัวมาหาเราแปลว่าเขาสนใจนะครับ เขาพยักหน้า รับอะไรเงี้ยนะครับคือเขาสนใจเพื่อเขาฟังในสิ่งที่เราพูดนะครับ เพราะนั้นในภาษากายตรงนี้ก็สำคัญนะตอนนี้เราพูดคุยกับผู้หวังนะครับแต่กรณีที่เราคุยกับผู้หวังผ่านทางการโทรศัพท์เนี่ย เราก็ต้องเป็นฝ่ายเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับฟังจับนะครับจากน้ำเสียงของเขานะครับว่าเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงนะครับ อย่างที่บอกครับการคุยกับผู้มุ่งหวังเนี่ยเราอย่าเป็นคนพูดซะส่วนใหญ่นะครับพยายามใช้เป็นคำถามนะครับพยายาม ให้เป็นผู้ฟังที่ดีนะครับแล้วเราจะได้อะไรจากเขาเยอะนะครับ ทำให้เขาชอบให้เราให้ได้นะครับ การชนะการแก้ไขแก้ปัญหาในเรื่องข้อโต้แย้งเนี่ยทำสิ่งสำคัญนะครับถ้าเราทำให้เขาชอบเราในช่วงแรกได้นะครับข้อโต้แย้งต่างๆมันจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เป็นผู้ฟังที่ดีอย่างที่บอกนะครับจินตนาการว่าเราอ่ะกำลังคุยกับคนที่เราชอบอยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่เราคุยกับคนที่เราชอบ เขาก็รู้สึกว่าเราชอบเขา นะครับเพราะนั้นเนี่ยการคุยมันจะเป็นไปได้ในทางที่ดีมากๆนะครับ เพราะคนที่เราคุยด้วยคือคนที่เราจะต้องร่วมงานด้วยในอนาคตนะครับเพราะนั้นเนี่ย การที่เรา มีความรู้สึกที่ดีต่อกันเนี่ยยังไงมันสามารถที่จะชนะข้อโต้แย้งต่างๆได้นะครับ ใช้คำถามครับใช้คำถามนะครับ ปลายเปิดแล้วก็ ใช้คำตอบที่ว่าเห็นด้วยนะครับเห็นด้วยไหมครับอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้นะครับถูกต้องไหมอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็ ถ้าเขาสอบถามมานะครับตรงนี้เดี๋ยวนะครับโอเคมา การตอบข้อโต้แย้งนะครับ ไม่สนใจธุรกิจเครือข่ายนะครับ มีใครเจอ ข้อโต้แย้งอันนี้บ้างครับ มีไหม แต่ส่วนใหญ่ในระบบของเราไม่ค่อยจะเจอนะเพราะว่าคนที่เขาคีย์มาในระบบของเราเนี่ยส่วนหนึ่งคือเขาจะดูข้อมูลบ้างแล้วนะครับถึงลงทะเบียนมานะครับ ไม่มีใครเจอข้อโต้แย้งนี้เลยเหรอครับมีไหม ไม่มีเลย หรือว่ายังไม่ได้คุยกับใครเลย <laughs> มีไหมครับ ไม่ชอบไม่สนใจธุรกิจเครือข่ายนะครับกรณีที่เขา บอกมาอย่างนี้เราจะตอบยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องเป็นพวกเดียวกับเขาก่อนนะครับเขาก็บอกว่า ใช่ครับแต่ก่อนผมก็รู้สึก เหมือนคุณเลยนะครับผมไม่ได้ชอบธุรกิจเครือข่ายเลยนะครับมีคนมาชวนผมเนี่ยตั้งหลายคนนะครับแม้แต่ญาติแม้แต่คนเพื่อนรักนะครับ ผมไม่เคยสนใจในธุรกิจนี้เลยนะครับแต่ด้วยความเกรงใจนะผมก็เลยไปฟังนะครับ ก็เลย ไปฟังกับเขานะครับว่าธุรกิจเครือข่ายนี่มันเป็นยังไงนะครับหลังจากไปฟังแล้วมันไม่เหมือนในสิ่งที่เราคิดเลยนะครับว่าเราไม่ชอบนะครับ ผมก็เลย มาทำธุรกิจ เครือข่ายในทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องเป็นพวกเดียวกับเขาก่อนนะครับ ใช่ครับแต่ก่อนผมก็รู้สึกเหมือนคุณอย่างนี้ครับแต่เราก็ต้องมีคำว่าแต่นะครับแต่หลังจากที่เราได้มาศึกษานะครับแต่หลังจากที่ได้มาเรียนรู้นะครับแต่หลังจากที่ได้มารับข้อมูลนะครับ คือเราต้องใช้คำว่าแต่ตบท้ายนะครับ ผู้หวังเขาบอกมายังไงเราบอกว่าใช่บอกว่าถูกต้องอะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับแต่เรามีคำว่าแต่นะครับ ไม่สนใจในธุรกิจเครือข่ายนะครับ อย่างที่บอกว่าเราไม่ค่อยจะเจอในคนที่ลงทะเบียนมาในระบบ Win98 ของเรานะครับ เพราะในระบบ Win98 ของเราเราก็บอกอยู่แล้วว่าเราคือเป็น ธุรกิจที่ เครือข่ายนะครับทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ ข้อโต้แย้งข้อปฏิเสธข้อที่2เนี่ยพวกเราจะเจอมากที่สุดนะครับมากที่สุดมีใครไม่เจอบ้างครับ กด1ให้หน่อยมี ก็บอกสำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของการ ที่มีข้อโต้แย้งเนี่ยบางคนมีข้อโต้แย้งก็คือบางคนเขาสนใจธุรกิจของเราแล้วนะครับ คือเราต้องพยายามที่จะเปลี่ยนข้อโต้แย้งนะครับเป็นการเปลี่ยนให้เป็นการสนทนานะครับเพื่อ ใช้ความเป็นมิตรสยบในข้อโต้แย้งตรงนั้นนะครับ คืออย่าที่จะ เอาชนะน้ำคำของเขานะครับเพราะฉะนั้นเราชนะน้ำคำเราจะไม่ชนะน้ำใจของเขานะครับ ก็คือพยายามเป็นพวกเดียวกับเขาให้ได้นะครับกรณีที่เขารู้สึกยังไงคิดยังไงเนี่ยเรา ให้ไปนั่งอยู่ในใจเขาให้เป็นพวกกับเขาก่อนนะครับอย่างกรณีที่การที่จะคุยกับคนต่อหน้าคนเนี่ยนะครับ การที่เรานัดพบเนี่ยครับ จะเป็นอะไรที่เราสามารถดูได้ทั้งหมดนะว่าผู้มุ่งหวังเขาคิดยังไงกับเราเวลาคุยบางคนกอดอกนะครับไม่ การที่คนกอดอกคือเขาไม่รับฟังนะครับเริ่มที่จะไม่ค่อยรับฟังเราแล้วนะครับ แต่บางคนเนี่ยเขาโน้มตัวมาหาเราแปลว่าเขาสนใจนะครับ เขาพยักหน้ารับอะไรเงี้ยนะครับคือเขาสนใจเพื่อเขาฟังในสิ่งที่เราพูดนะครับ เพราะนั้นในภาษากายตรงนี้ก็สำคัญนะตอนนี้เราพูดคุยกับผู้หวังนะครับแต่กรณีที่เราคุยกับผู้หวังผ่านทางการโทรศัพท์เนี่ย เราก็ต้องเป็นฝ่ายเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับฟังจับนะครับจากน้ำเสียงของเขานะครับว่าเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงนะครับ อย่างที่บอกครับการคุยกับผู้มุ่งหวังเนี่ยเราอย่าเป็นคนพูดซะส่วนใหญ่นะครับพยายามใช้เป็นคำถามนะครับพยายาม ให้เป็นผู้ฟังที่ดีนะครับแล้วเราจะได้อะไรจากเขาเยอะนะครับ ทำให้เขาชอบให้เราให้ได้นะครับ การชนะการแก้ไขแก้ปัญหาในเรื่องข้อโต้แย้งเนี่ยทำสิ่งสำคัญนะครับถ้าเราทำให้เขาชอบเราในช่วงแรกได้นะครับข้อโต้แย้งต่างๆมันจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เป็นผู้ฟังที่ดีอย่างที่บอกนะครับจินตนาการว่าเราอ่ะกำลังคุยกับคนที่เราชอบอยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่เราคุยกับคนที่เราชอบ เขาก็รู้สึกว่าเราชอบเขา นะครับเพราะนั้นเนี่ยการคุยมันจะเป็นไปได้ในทางที่ดีมากๆนะครับ เพราะคนที่เราคุยด้วยคือคนที่เราจะต้องร่วมงานด้วยในอนาคตนะเพราะนั้นเนี่ย การที่เรา มีความรู้สึกที่ดีต่อกันเนี่ยยังไงมันสามารถที่จะชนะข้อโต้แย้งต่างๆได้นะครับ ใช้คำถามครับใช้คำถามนะครับ ปลายเปิดแล้วก็ ใช้คำตอบที่ว่าเห็นด้วยนะครับเห็นด้วยไหมครับอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้นะครับถูกต้องไหมอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็ ถ้าเขาสอบถามมานะครับตรงนี้เดี๋ยวนะครับโอเคมา การตอบข้อโต้แย้งนะครับ ไม่สนใจธุรกิจเครือข่ายนะครับ มีใครเจอ ข้อโต้แย้งอันนี้บ้างครับ มีไหม แต่ส่วนใหญ่ในระบบของเราไม่ค่อยจะเจอนะเพราะว่าคนที่เขาคีย์มาในระบบของเราเนี่ยส่วนหนึ่งคือเขาจะดูข้อมูลบ้างแล้วนะครับถึงลงทะเบียนมานะครับ ไม่มีใครเจอข้อโต้แย้งนี้เลยเหรอครับมีไหม ไม่มีเลย หรือว่ายังไม่ได้คุยกับใครเลย <laughs> มีไหมครับ ไม่ชอบไม่สนใจธุรกิจเครือข่ายนะครับกรณีที่เขา บอกมาอย่างนี้เราจะตอบยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องเป็นพวกเดียวกับเขาก่อนนะครับเขาก็บอกว่า ใช่ครับแต่ก่อนผมก็รู้สึก เหมือนคุณเลยนะครับผมไม่ได้ชอบธุรกิจเครือข่ายเลยนะครับมีคนมาชวนผมเนี่ยตั้งหลายคนนะครับแม้แต่ญาติแม้แต่คนเพื่อนรักนะครับ ผมไม่เคยสนใจในธุรกิจนี้เลยนะครับแต่ด้วยความเกรงใจนะครับผมก็เลยไปฟังนะครับ ก็เลย ไปฟังกับเขานะครับว่าธุรกิจเครือข่ายนี่มันเป็นยังไงนะครับหลังจากไปฟังแล้วมันไม่เหมือนในสิ่งที่เราคิดเลยนะครับว่าเราไม่ชอบนะครับ ผมก็เลย มาทำธุรกิจ เครือข่ายในทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องเป็นพวกเดียวกับเขาก่อนนะครับ ใช่ครับแต่ก่อนผมก็รู้สึกเหมือนคุณอย่างนี้ครับแต่เราก็ต้องมีคำว่าแต่นะครับแต่หลังจากที่เราได้มาศึกษานะครับแต่หลังจากที่ได้มาเรียนรู้นะครับแต่หลังจากที่ได้มารับข้อมูลนะครับ คือเราต้องใช้คำว่าแต่ตบท้ายนะครับ ผู้หวังเขาบอกมายังไงเราบอกว่าใช่บอกว่าถูกต้องอะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับแต่เรามีคำว่าแต่นะครับ ไม่สนใจในธุรกิจเครือข่ายนะครับ อย่างที่บอกว่าเราไม่ค่อยจะเจอในคนที่ลงทะเบียนมาในระบบ Win98 ของเรานะครับ เพราะในระบบ Win98 ของเราเราก็บอกอยู่แล้วว่าเราคือเป็น ธุรกิจที่ เครือข่ายนะครับทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ ข้อโต้แย้งข้อปฏิเสธข้อที่2เนี่ยพวกเราจะเจอมากที่สุดนะครับมากที่สุดมีใครไม่เจอบ้างครับ
อืม
ปฏิเสธข้อ2ได้ไหมคือยังไง
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์จะสมัครมั้ง
มันไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์จะสมัครใช่ไหม
ใช่
ส่วนใหญ่พวกเราจะเจอคนที่ลงในระบบของเราเนี่ยนะครับ จะเจอข้อ2เยอะที่สุดนะครับ เราต้องแยกอย่างนี้นะครับว่าคนที่ลงทะเบียนมากับเราแล้วก็เราคุยแล้วเนี่ย ทุกคนเขาบอกว่าธุรกิจเราดีใช่ไหม ระบบเราดีหรือเปล่า เขาบอกมาอย่างนั้นไหมครับว่าระบบเราโอเคธุรกิจเราโอเคไหมอยากทำงานกับเราไหม
ไม่รู้นะ
มันจะแยก อันนี้แหละครับมันแยกเป็นสองส่วนนะครับสองส่วนเราต้องแยกคนที่ปฏิเสธออกไปให้ได้นะครับว่าหนึ่งนะครับ ไม่มีเงินจริงๆเลยนะครับไม่มีเงินจริงๆเลยนะครับ ก็อาจจะมีนะครับไม่มีเงินก็คือ
อืม
ถ้าเขาบอกว่างานไอ้ธุรกิจของเรานะเขาอยากจะทำงานกับเรามากนะครับระบบของเราก็โอเคนะครับแต่ปัญหาคือไม่มีเงินที่จะมาลงทุนตรงนี้แหละนะ ถ้ามันเป็นปัญหาตรงนี้จริงๆนะครับจริงๆเลยนะต้องบอกว่าจริงๆนะ
อืม ใช่ใช่
เราก็สามารถจะมีการที่จะช่วยเหลือเขาได้นะครับ ก็คือนะครับ หนึ่ง คุณไม่มีเงินแต่คุณยังมีแรงนะครับ มีแรงนะครับ คุณก็
อืม
ใช้นำผลิตภัณฑ์ของโฟไลท์ของเราเนี่ยครับไปแนะนำต่อก่อนนะครับเพื่อที่จะนำยอดตรงนั้นมาลงทุนในระบบโดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินของตัวเองนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ใช้พัด ไปแนะนำต่อได้แค่2กระปุกหมายถึงว่าคนที่ต้องการอยากจะทำธุรกิจจริงๆนะครับถ้าเขาบอกว่าเขาอยากจะมีธุรกิจแต่เขาไม่มีเงินจริงๆเนี่ย นำผลิตภัณฑ์โฟไลท์พลัสเนี่ย2กระปุกไปแนะนำคนเนี่ย นะครับบางครั้งนะครับเรามักจะคิดแทนเขานะครับว่าเขาทำไม่ได้หรอกเขาก็ไม่รู้นะครับ การที่ไม่รู้เรื่องสินค้าก็เรียนรู้ก่อนนะครับอย่างที่บอกอ่ะ ไม่มีทุนแต่ก็สามารถลงแรงได้นะครับลงแรงได้ นะครับ ลงแรงที่จะเรียนรู้ข้อมูลเรื่องสินค้าก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าไม่มีจริงๆแต่ไม่มีแรงจริงๆก็เก็บเงินก่อนแล้วกันครับที่จะมาลงทุนนำธุรกิจของเรานะครับ อย่างธุรกิจของเราจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะทำธุรกิจของเราเนี่ย ก็ สมัครเป็นแค่ลูกค้าก็ยังได้แล้วนะครับ เพื่อที่จะเอาสินค้าไปขายก่อนนะครับไปขายก่อนใครกินกำไรขายปลีกนะครับได้ยอดตรงนั้นก็มาลงทุนกับเรานะครับ มาลงทุนจ่ายเพิ่มเป็น300ร่วมธุรกิจกับเรานะครับ ส่วนที่2แล้วนะครับ คนที่ บอกว่าไม่มีเงินนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีเงินนะครับเขาบอกว่าไม่มีเงินนะครับ ตรงนี้แหละนะครับเราต้องนะครับต้องให้ข้อมูลเขานะว่า ทำไมคุณถึงต้องตัดสินใจมาลงทุนร่วมธุรกิจกับเรานะครับเราก็ย้อนไปสิ่งที่เขาจะได้รับนะครับแลกกับการที่เขาลงทุนแค่ การลงทุนใช้เงิน 4,900 เนี่ยคิดว่ามันเยอะไหมครับสำหรับการแลกกับระบบเว็บไซต์ที่เราจะได้แลกกับธุรกิจที่เราจะมี คิดว่าเยอะไหมครับ เยอะไหม ไม่เยอะเนาะ แม้แต่นะครับการ ที่ทุกคนจะไปทำงานประจำนี่นะครับ ก็ต้องลงทุนทางนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ารถเอ่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางต่างๆนะครับสมมุตินะครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่ภาคอีสานภาคเหนือนะครับจะมาสมัครงานหางานประจำที่กรุงเทพนะครับ ค่ารถก็ต้องใช้นะครับค่าเดินก็ต้องใช้ค่ากินก็ต้องใช้อยู่ดีนะครับหรือแม้อยากจะมีธุรกิจเป็นของส่วนตัวนะครับอยากจะเปิดร้านทำผมนะครับอยากจะเป็นช่างทำผมอยากเป็นช่างเสริมสวย เขาก็จะต้องลงทุนเหมือนกันนะครับลงทุนที่จะไปเรียนนะครับลงทุนที่จะเปิดหน้าร้านนะครับลงทุนที่จะต้องซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพราะนั้นในธุรกิจของเราก็จะต้องมีการลงทุนนะครับมีการลงทุนนะครับ ซึ่งการลงทุนเนี่ยในเงินจำนวน 4,900 บาทเนี่ยนะครับขั้นต่ำนะครับก็คือเขาก็จะได้ PBGS ไป4กระปุกนะครับซึ่งสินค้าตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นสินค้าที่มีมูลค่านะครับคุณสามารถนำไปแนะนำต่อหรือว่านำไปใช้ได้นะไปใช้ในครอบครัวได้นะครับหรือแม้แต่ลงทุนซื้อลงทุนใน plus 2กระปุกใน 4,900 นะครับ บวกค่าสมัครอีก300 บาทนะครับซึ่ง ผลิตภัณฑ์ตรงนี้สามารถนำไปแนะนำต่อหรือว่านำไปบริโภคใช้ในครอบครัวได้นะครับ ไม่ได้เสียอะไรเลยนะจริงๆไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับได้ระบบมาด้วยได้ธุรกิจมาด้วยได้สินค้ามาด้วยนะครับ คือข้อโต้แย้งตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นข้อโต้แย้งเทียมนะครับเทียมก็คือเขายังไม่เห็น คุณค่ายังไม่เห็นประโยชน์นะมันยังไม่เห็นในสิ่งที่เขาจะได้จริงๆจากการที่เราคุยนะครับ เราก็ต้องคุยย้อนไปที่ว่าสิ่งที่เขาจะได้รับ เมื่อร่วมธุรกิจกับเรานะครับ ผมเจอหลายๆคนนะครับ ไม่มีเงินจริงๆก็คืออย่างที่บอกอ่ะเขาบางคนเขาก็เริ่มเก็บเงินนะครับเก็บเงิน อาจจะเดือนนี้เก็บได้ 2,400 นะครับเดือนหน้าเก็บไป 2,400 ก็มาลงรหัสได้บางคนไม่มีเงินเขาก็ใช้แรงนะครับอย่างที่บอกนะครับก็คือคนที่สนใจจริงๆนะครับ ส่วนคนที่เป็นข้อโต้แย้งเทียมก็คือมีเงินนะครับแต่ นะครับ บอกว่าไม่มีอันนี้เราก็ต้องกลับไปในการพูดคุยในการ ให้ข้อมูลเขาต่อนะครับ มีเพื่อนๆจะ แชร์ในหัวข้อนี้ไหมครับในเรื่องของการตอบข้อโต้แย้งตรงนี้นะครับซึ่งการตอบข้อโต้แย้งตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนผมนะครับ มีไหม
มีครับมีครับ
ครับครับผม
โทษนะครับ ผมชาวริตนะครับเป็น downline พี่กำผางนะ
ครับผม
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับพี่ได้ยินเชิญครับพี่
คืออย่างนี้
ไม่ค่อยได้ยินเลยอะ
คืออย่างนี้นะครับ
ได้ยินครับผมได้ยิน
ไม่ค่ะ
ได้ยินเหรอ
อืมแสดงว่าเน็ตอยู่ที่บ้านไม่ค่อยดีเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันหน้าก็ดีเองนะเราคิดดีไว้ก่อนนะ
อ่า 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 เชิญครับพี่เชิญครับผม
คืออย่างนี้นะครับ ผมขอสองประเด็นนะครับ คือพูดถึง ผู้ที่ไม่มีเงินนะครับ ผมแชร์ตัวเองแล้วกันผมคนหนึ่งนะครับซึ่งมีศักยภาพตรงเนี้ย เหมือนกับคนที่ไม่มีรายได้นะครับแล้วก็ไม่มีเงิน แต่สิ่งหนึ่งที่ผม search หาแล้วก็ดู ผลิตภัณฑ์ของโฟไลท์เนี่ย ผมดูแล้วเนี่ยแล้วก็เปรียบเทียบ กับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมได้คือ มันไม่มีตัวไหนเหมือนนะครับแล้วผมก็ดูราคาแล้วเนี่ย ผมถือว่าสูงนะครับ ผมเองยังไม่มีปัญญาซื้อกินทุกเดือนหรอกในส่วนตัวที่ ผมคิดนะ แต่ผมมองว่าทำอย่างไรล่ะเราถึงจะเอาตัวเนี้ยมากินในทุกๆเดือน ผมก็ตั้งโจทย์อยู่2ข้อ1เรารักใครนะครับ เราอยากช่วยใครประเด็นสำคัญที่สุดเราอยากจะช่วยใครนะครับหรือให้ใครเนี่ยให้เขามีสุขภาพที่ดีเหมือนเราเนี่ยนะครับผมเชื่อ 100% นะครับมันต้องมีนะครับมันต้องมี แล้วคนเหล่านั้นล่ะครับมันจะทำให้เรา ก็เหมือนว่า มียอด เป็น100 คะแนนได้ต่อเดือนอันนี้ที่ผมทำมานะ ที่ผมทำมา
ครับผม
เราก็ไปแนะนำคนที่ห่วง ที่เราดูแล คือสิ่งหนึ่งเราอย่าเพิ่งไปคิดว่าขายนะครับอันนี้ระดับแรกอย่าเพิ่งคิดว่าขายเราต้องคิดว่าเราอยากจะช่วยเขาก่อนเราอยากจะให้เขาก่อนเนี่ยอันนี้เราจะเกิดแรงบันดาลใจว่าสินค้าโฟไลท์เนี่ยมันดีจริงๆนะครับเรารู้ว่าข้อมูลเรามันดีจริงเนี่ยเราให้เขาเนี่ยเขาจะตอบปฏิเสธไงล่ะเราก็จะไม่เกิดแรงเสียดทานมาก นะครับ แล้วเราก็ทำอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆผมเชื่ออย่างที่ผมเป็นเองเนี่ยผมสามารถทำได้100 คะแนนเนี่ยที่ผมทำมาเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อไงว่าสินค้ามันดีผมบอกจากข้อมูลที่เรารู้เราเรียนมาเนี่ย เราต้องถามเขาก่อนทุกอย่างที่เราจะให้เขาเนี่ยเราต้องตั้งคำถามก่อนนะว่าสิ่งที่เขาจะได้เนี่ยมันคืออะไร แล้ว เขาจะเกิดแรงบันดาลใจหรือว่าตัดสินใจเนี่ยมันง่ายขึ้นอันนี้ข้อแรกนะครับ
ครับ ครับผม
ข้อที่สองที่ผมทำมาเนี่ย ในสิ่ง ที่ผมทำมาเนี่ยคือผมรู้ว่าต้นทุนชีวิตผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะน้อย ไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าผมก็อยู่ต่างจังหวัดไกลแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมีคือว่า สินค้าเราเนี่ยในเมื่อมันดีขนาดนี้ทำไมเรา เขาเรียกว่าไงอ่ะเราไม่ใช้เองก่อนน่ะ